สวัสดีครับวันนี้ ต้มยำขาหมูนะครับ เจ็บแอวหน่อย <laughs> อู้ไทย <laughs> ต้มยำขาหมูนะครับเครื่องในเนาะ เขาขายสามถุงร้อย อันนี้แล้วผมก็จะซอยใส่ตอนมันสุกแล้วนี่นะ บ่ต้องกลัวนะครับ มันจะคาวมันจะเหม็น ผมเนี่ยใจเอ่อส้มสายชูนะครับ ใจน้ำส้มสายชูล่างนะฮะ ต้มส้มนะครับต้องมี มะขามเปียกนะครับ มะเขือส้มก็เพิ่ม ความส้มมะนาวตัวเนาะ